สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ U S Stock Brief by Alpha Rendite เราสรุปข่าวหุ้นสหรัฐแบบกระชับเข้าใจง่ายสำหรับนักลงทุนทุกคนครับ แกะโมเดลธุรกิจ Axon Enterprise เมื่อ เอ ไอ ผนวกความมั่นคง สร้างโอกาสเติบโตไร้ขอบเขต วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทเทคโนโลยีที่น่าสนใจอย่าง Axon Enterprise หรือ AXON ผู้ผลิตอุปกรณ์อย่าง Taser และกล้องติดตัวตำรวจครับ การนำเสนอของจอช อิสเนอร์ ประธานของ Axon Enterprise ที่งาน William Blair forty-fifth Annual Growth Stock Conference ได้เปิดเผยรายละเอียดเชิงลึกมากมายเกี่ยวกับทิศทางธุรกิจ ปรัชญาเบื้องหลังผลิตภัณฑ์ นวัตกรรม เอ ไอ และโอกาสการเติบโตในตลาดใหม่ๆ ทั้งหมดนี้สะท้อนภาพบริษัทเทคโนโลยีด้านความมั่นคงสาธารณะ ที่ไม่ได้จำกัดตัวเองแค่ตำรวจอีกต่อไปครับ วิสัยทัศน์ Axon ต้องการเป็นระบบปฏิบัติการแห่งความปลอดภัยสาธารณะ Axon วางเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนครับว่าพวกเขาไม่ได้แค่ขายกล้องหรือ Taser แต่ต้องการที่จะเป็นแพลตฟอร์มหลักที่องค์กรบังคับใช้กฎหมายทั่วโลก ใช้ในการบริหารงาน ปฏิบัติงานภาคสนาม และการจัดการหลักฐาน และที่สำคัญคือเป้าหมาย Moonshot ที่ตั้งไว้คือการลดการเสียชีวิตจากเหตุการณ์ระหว่างตำรวจ และประชาชนลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สิบ ปี ซึ่งปัจจุบันมีประมาณ สองพัน รายต่อปีครับ กลยุทธ์ขยายตลาด สอง แนวทาง คือการขายของใหม่ให้ลูกค้าเก่า และการบุกตลาดใหม่ด้วยของที่มีอยู่แล้ว Axon มีกลยุทธ์การขยายตลาดที่น่าสนใจ สอง แนวทางครับ ตลาดหลักปัจจุบันของ Axon คือรัฐและท้องถิ่นในสหรัฐ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของแนวทาง Land and Expand พวกเขาจะเริ่มต้นจากการขาย Taser และกล้องติดตัว แล้วค่อยๆ ต่อเติมด้วยเครื่องมือ เอ ไอ และซอฟต์แวร์ต่างๆ และมีอีก สาม ตลาดที่บริษัทให้ความสำคัญคือ หน่วยงานรัฐบาลกลาง รวมถึงกระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือ ดี โอ ดี ตำรวจระดับชาติในต่างประเทศ และที่น่าจับตามากที่สุดคือกลุ่มธุรกิจเอกชนหรือ Enterprise คุณจอช อิสเนอร์มองว่าอีก สิบ ปีข้างหน้า ตลาด Enterprise จะกลายเป็นตลาดใหญ่ที่สุดแซงหน้าทุกกลุ่มลูกค้าปัจจุบันเลยครับ โอกาสในตลาดเอกชนขุมทองแห่งใหม่ของ Axon ดีลที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Axon เพิ่งจะเกิดขึ้นในตลาด Enterprise ที่ยังเปิดกว้างมากครับ ลองนึกภาพดูว่า Walmart มีพนักงานมากกว่า สองจุดหนึ่ง ล้านคน เทียบกับตำรวจในอเมริกาที่ทั้งประเทศมีเพียง เก้าแสน นายเท่านั้นครับ เหตุผลที่ลูกค้าเอกชนสนใจเทคโนโลยีของ Axon ก็เพราะว่าการเพิ่มความปลอดภัยให้พนักงาน โดยเฉพาะในธุรกิจค้าปลีกที่มีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายถี่ขึ้น อย่าง Target ต้องปิดสาขา เก้า แห่ง ลดการสูญเสียสินค้าที่เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่ากับมูลค่าสินค้าที่หายไปหลายพันล้านเหรียญ และการมีหลักฐานวิดีโอที่ชัดเจน ช่วยให้คดีถูกดำเนินการได้จริง ไม่ใช่แค่คำกล่าวหา ตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือลูกค้ารายใหญ่รายหนึ่ง ใช้ผลิตภัณฑ์ Fusus ของ Axon เพื่อรวบรวมวิดีโอจาก สามแสน กล้องในร้าน โกดัง และรถบรรทุกต่างๆ เพื่อการรักษาความปลอดภัย เทคโนโลยีและ เอ ไอ คือจุดแข็งและความได้เปรียบที่คู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยาก จุดแข็งที่แท้จริงของ Axon คือเทคโนโลยีและ เอ ไอ ซึ่งเป็นความได้เปรียบที่คู่แข่งลอกเลียนได้ยากครับ Draft หนึ่ง ซอฟต์แวร์ เอ ไอ ที่ฟังเสียงจากกล้อง แล้วร่างรายงานให้ตำรวจ ช่วยลดเวลาในการทำเอกสารจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ Brief หนึ่ง วิเคราะห์หลักฐานทั้งหมดในคดี แล้วเขียนสารบัญ สรุปเนื้อหา ต้นทางหลักฐานต่างๆ ให้โดยอัตโนมัติ Translator กล้องสามารถฟังภาษาอื่น และแปลแบบเรียลไทม์ได้มากกว่า ร้อย ภาษา เช่นการใช้งานบริเวณชายแดน เอ ไอ Era Plan คล้ายกับบริการ Amazon Prime สำหรับ เอ ไอ ในหน่วยงานรัฐ คือจ่ายรายเดือนคงที่ แล้วจะได้สิทธิ์ใช้ เอ ไอ ทุกรุ่นในอนาคต ซึ่งคุณจอช อิสเนอร์บอกว่ามูลค่ารวมปัจจุบันของ เอ ไอ ที่จะได้รับนั้น เกินราคาขายไปแล้ว และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ทำให้ Axon มี moat หรือคูเมืองป้องกันธุรกิจที่แข็งแรงที่สุด คือฐานข้อมูลวิดีโอที่ใหญ่กว่า Netflix ถึง สี่สิบ เท่า ซึ่งช่วยให้พวกเขาสามารถเทรนโมเดล เอ ไอ ได้อย่างแม่นยำ พร้อมใช้งานได้ทันทีครับ ขยายแนวรบด้วยฮาร์ดแวร์ที่เป็นเซ็นเซอร์ เชื่อมต่อกับระบบทั้งหมด Axon ไม่ได้หยุดแค่ซอฟต์แวร์ครับ พวกเขายังขยายแนวรบด้วยฮาร์ดแวร์ที่ทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์ และเชื่อมต่อกับระบบทั้งหมด Taser สิบ รุ่นล่าสุดที่ยิงได้ไกลถึง สี่สิบห้า ฟุต และมี สิบ นัด ช่วยให้ตำรวจมีเวลาตัดสินใจมากขึ้น ก่อนที่จะต้องใช้ความรุนแรง กล้องติดตัว กล้องรถ กล้องวงจรปิด โดรน ทั้งหมดนี้เป็นแหล่งข้อมูลวิดีโอจำนวนมหาศาลที่ถูกป้อนเข้าสู่ระบบ Fixed Cameras หรือกล้องติดตั้งถาวร สามารถรองรับระบบ แอล พี อาร์ หรือ License Plate Recognition หรือการจดจำป้ายทะเบียน และสามารถสตรีมเหตุการณ์แบบเรียลไทม์จากจุดเกิดเหตุ กลับมายังศูนย์บัญชาการได้ทำให้ตอบสนองเหตุการณ์ได้เร็วขึ้นมากครับ โดรนและระบบต่อต้านโดรน เทคโนโลยีสำคัญแห่งอนาคตความปลอดภัย Axon ยังมองเห็นถึงความสำคัญของโดรนและระบบต่อต้านโดรน ในอนาคตความปลอดภัยสาธารณะ Drone as a first responder โดรนสามารถบินไปถึงจุดเกิดเหตุก่อนที่ตำรวจจะไปถึงทำให้สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้ทันทีครับ D-Drone ระบบตรวจจับและจัดการโดรนที่อยู่ในอากาศ สามารถตรวจจับผู้ควบคุมต้นทางและหยุดการบินได้ คล้ายกับระบบที่ยูเครนใช้จัดการโดรนรัสเซียเลยครับ คุณจอช อิสเนอร์เตือนว่าอาจต้องรอให้เกิดเหตุการณ์ก่อการร้ายก่อน ที่สังคมจะตื่นตัวกับความสำคัญของระบบนี้อย่างจริงจัง ตัวเลขที่น่าจับตาครับ มาดูตัวเลขที่น่าสนใจของ Axon กัน รายได้แบบ Annual Recurring Revenue หรือ เอ อาร์ อาร์ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญ เอ็น อาร์ อาร์ สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แปลว่าลูกค้าเดิมมีการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเมื่อถึงรอบการต่อสัญญา EBITDA Margin ปีล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และตั้งเป้าไว้เท่าเดิมในปีนี้ อัตราการเติบโตรายได้เฉลี่ย ห้า ปีล่าสุดอยู่ที่มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยในปีล่าสุดอยู่ที่มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์มูลค่าคำสั่งซื้อในอนาคตหรือ Backlog เกือบหมื่นล้านเหรียญสหรัฐ แม้ว่าจะไม่ได้ถูกนับใน R P O หรือ Remaining Performance Obligation เพราะบางเมืองมีเงื่อนไขยกเลิกได้โดยสะดวก ความเสี่ยงและวิธีการป้องกัน แน่นอนว่าธุรกิจก็มีความเสี่ยงครับ Axon ก็มีวิธีการป้องกันความเสี่ยงเหล่านั้น คือการขาดงบประมาณของเมือง Axon เชื่อว่าตัวเองอยู่ในหมวด O X หรือค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ซึ่งไม่ได้พึ่งพาการจัดซื้อแบบก้อนใหญ่ทำให้ได้รับผลกระทบน้อยกว่าการลดงบประมาณ การแข่งขันจากเทคโนโลยี เอ ไอ อื่น สิ่งที่คู่แข่งทำได้ยากคือการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลหลักฐานมหาศาลใน evidence dot com ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ Axon ปัญหา Innovators Dilemma Axon ยอมรับว่าหากหยุดพัฒนา แม้ว่าจะมีความได้เปรียบ ก็อาจจะโดนกินส่วนแบ่งตลาดได้ บริษัทจึงมุ่งเน้นการลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี อย่างต่อเนื่อง มากกว่าการเพิ่มกำไรจาก EBITDA ในระยะสั้น การขาดแคลนบุคลากร หน่วยงานตำรวจมีผู้สมัครงานน้อยลงมากครับ อย่างในเมืองแดนเบอรี ซี ที จาก สี่ร้อย คนเหลือเพียง ยี่สิบ คนในรอบล่าสุด ดังนั้น เอ ไอ จึงเป็นคำตอบสำคัญเพื่อเพิ่ม productivity แทนการเพิ่มคนครับ Bottom line สรุปแล้วนะครับ Axon ไม่ได้เป็นแค่บริษัทขายอุปกรณ์ให้ตำรวจอีกต่อไป แต่กำลังก้าวเข้าสู่การเป็นแพลตฟอร์มครบวงจรของเทคโนโลยีความมั่นคงสาธารณะ ที่เชื่อมโยงฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ เอ ไอ และข้อมูลขนาดใหญ่เข้าด้วยกัน และที่สำคัญคือกำลังบุกตลาดใหม่อย่าง Enterprise ที่มี Total Addressable Market หรือ แทม ขนาดใหญ่มหาศาล พร้อมอัตราการเติบโตที่ยังไม่เห็นเพดาน ในมุมของนักลงทุน Axon คือบริษัทที่มีธุรกิจแบบ Recurring Revenue หรือรายได้ที่เกิดซ้ำ มี EBITDA Margin แข็งแรง มีแบรนด์ที่แข็งแรง และกำลังเป็นเจ้าตลาดในภาคส่วนที่กำลังต้องการ Digital Transformation อย่างเร่งด่วน ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากจะลอกเลียนแบบได้ ทั้งในเชิงเทคโนโลยีและข้อมูล ถ้าคุณกำลังมองหาหุ้นที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงในระยะยาว Axon Enterprise อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณควรพิจารณาอย่างใกล้ชิดครับ ขอบคุณที่รับฟังในตอนนี้และพบกันใหม่ใน episode หน้า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe หรือติดตามช่อง Alpha Rendite ทั้งบน YouTube และ Facebook เพื่ออัปเดตข่าวสารและบทวิเคราะห์หุ้นสหรัฐแบบดีๆ แบบนี้ได้ตลอดทุกวันครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ